สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่นุชจะมาบอกสูตรวิธีแก้มือเหี่ยวย่นนะคะ ใครมีมือเหี่ยวย่นที่น่าเกลียดแบบนี้บ้าง ลองทำดูนะคะ วิธีทำง่ายมากเลย ใช้อุปกรณ์ที่ในครัวเรือนที่บ้านเราที่มีอยู่เองได้เลยนะคะ หลายๆบ้านน่าจะมีอยู่นะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะ สามารถใช้ทาตัวได้นะคะ นี่ค่ะวิธีทำคือใช้กาแฟสองช้อนชา มะนาวสองช้อนชา แล้วก็ยาสีฟันหนึ่งช้อนชานะคะ ผสมคนให้เข้ากันนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้สามอย่างนะคะ กาแฟสองช้อนชา น้ำมะนาวสองช้อนชา แล้วก็ยาสีฟันหนึ่งช้อนชานะคะ มาผสมคนให้เข้ากันแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาทาไปที่หลังมือของเราเลยเลยนะคะ สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง หรือใครจะเอาไปสครับ ถูตัวก็ได้นะคะ ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ อันนี้เอาไปทำได้เลยนะคะ วันนี้มาบอกสูตรเกี่ยวกับมือเหี่ยวย่นบ้างนะคะ ฮะ ทำกันได้นะคะ ง่ายมากเลย อันนี้นะคะ ทาให้ทั่วหลังมือทั้งสองข้างนะคะ นี่นะคะ นี่ ทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ทำแบบนี้นะคะ มือทั้งสองข้างเลย ทำเหมือนกันนะคะ แบบนี้ ใครสนใจ หรือ อยากติดต่อสอบถามอะไร คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์พี่นุชได้เลยนะคะ